เชิญอภิปรายได้ครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะคณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยครับ ผมขออนุญาตสงวนความเห็นในมาตราสามแก้ไขเพิ่มเติมความในวงเล็บหกทับหนึ่งของมาตราสี่สิบเอ็ดทับแปด ผมแก้ข้อความเป็นแบบนี้ครับ การออกระเบียบเกี่ยวกับการกำหนดเบี้ยประชุมในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหกสิบแปดเฉพาะการวินิจฉัยปัญหาหรือคดีสำหรับตุลาการศาลปกครองสูงสุด ซึ่งเข้าร่วมการประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดโดยกำหนดเบี้ยประชุมให้ตุลาการศาลปกครองสูงสุดไม่เกินไปกว่าการเข้าร่วมประชุมสองครั้งต่อเดือน ด้วยเหตุผลสามประการซึ่งเป็นจุดเน้นที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่จำเป็นครับต้องอธิบายให้กับทางเพื่อนสมาชิกได้รับทราบและก็เป็นประเด็นที่อาจจะมีข้อความที่ขัดหรือแย้งต่อเจตนารมณ์ตอนร่างกฎหมายฉบับนี้อันจะมีกรรมาธิการท่านอื่นได้ชี้แจงต่อไปครับ เหตุผลประการที่หนึ่งครับที่ผมจำเป็นต้องเน้นย้ำครับว่าการกำหนดเบี้ยประชุมของคณะตุลาการศาลปกครองสูงสุดในที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดนั้นจำเป็นจะต้องมีการกำหนดเฉพาะในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหกสิบแปดและเฉพาะลงไปถึงกรณีการวินิจฉัยปัญหาหรือคดีเท่านั้น เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วครับในมาตราหกสิบแปดของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองปีสี่สิบสองนั้นการประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดมีทั้งประเด็นการวินิจฉัยปัญหาหรือคดีและการประชุมตุลาการศาลปกครองสูงสุดในประเด็นเรื่องอื่นๆครับ ซึ่งกรณีที่เราไม่มีการกำหนดชัดเจนแบบนี้อาจจะทำให้มีการประชุมในเรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยปัญหาหรือคดีเข้าสู่ที่ประชุมตุลาการศาลปกครองสูงสุดหลายครั้งโดยที่เราไม่อาจคาดคะเนได้ว่าจะมีการประชุมอีกกี่ครั้งแล้วขณะเดียวกันก็จะนำไปสู่การให้เบี้ยประชุมต่อตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่เข้าประชุมโดยไม่ใช่การวินิจฉัยปัญหาหรือคดีที่เป็นเจตนารมณ์ดั้งเดิมของการยกร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ ด้วยเหตุดังกล่าวครับโดยเจตนารมณ์โดยความจำเป็นครับที่เราต้องคำนึงถึงหลายมิติผมคิดว่าเราต้องมีข้อความที่บอกว่าการให้เบี้ยประชุมต่อตุลาการศาลปกครองสูงสุดนั้น จะต้องเฉพาะการประชุมที่เป็นการวินิจฉัยปัญหาหรือคดีเท่านั้นนั่นเป็นเหตุผลประการที่หนึ่งครับ เหตุผลประการที่สองครับที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมข้อความว่าการประชุมตุลาการศาลปกครองสูงสุดนั้นการให้เบี้ยประชุมจะต้องให้แก่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่เข้าร่วมประชุมเท่านั้น ร่างของคณะกรรมาธิการนะครับที่ยืนยันตามร่างที่รับหลักการในวาระหนึ่งนั้นมิได้มีการกำหนดคำว่าตุลาการศาลปกครองไว้ว่าหมายถึงแค่ไหนประการใด ในปัจจุบันนะครับการแบ่งตุลาการศาลปกครองนั้นมีสองระดับด้วยกันก็คือตุลาการศาลปกครองชั้นต้น และตุลาการศาลปกครองสูงสุด ฉะนั้นในความเป็นจริงเป็นไปได้หมดครับในที่ประชุมตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่เป็นที่ประชุมใหญ่ อาจจะมีทั้งตุลาการศาลปกครองสูงสุดอาจจะมีทั้งตุลาการศาลปกครองชั้นต้นที่เข้าร่วมประชุม อาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือเลขานุการในส่วนอื่นๆนะครับที่อยู่ในองค์ประชุม ถามความเห็นผมว่าบุคคลเหล่านี้ท่านควรจะได้เบี้ยประชุมท่านควรจะได้เบี้ยค่าตอบแทนเป็นกรณีพิเศษที่ท่านทำหน้าที่นอกเหนือจากหน้าที่ปกติหรือไม่ผมเห็นควรด้วยครับแต่อำนาจหน้าที่ที่ระบุการออกระเบียบตัวนั้นไม่ใช่อำนาจหน้าที่ที่อยู่ในความในมาตราใน วงเล็บหกทับหนึ่งตรงนี้ท่านต้องไปเขียนไปกำหนดในที่อื่นหรือไปใช้ระเบียบวิธีการอื่นๆในการให้ด้วยเหตุดังกล่าวครับเพื่อไม่ให้มีการตีความว่าการให้เบี้ยประชุมนั้นจะรวมไปถึงตุลาการศาลปกครองในชั้นอื่นที่ไม่ใช่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่เข้าร่วมประชุมด้วยผมจึงขอเน้นย้ำว่าขอปรับแก้ข้อความให้เขียนว่าสำหรับตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่เข้าร่วมประชุมเท่านั้นครับนั่นเป็นเหตุผลประการที่สองครับ เหตุผลประการที่สามครับสำหรับการเติมข้อความในตอนท้ายครับว่าการกำหนดเบี้ยประชุมให้ตุลาการศาลปกครองสูงสุดนั้นต้องไม่เกินไปกว่าการเข้าร่วมประชุมสองครั้งต่อเดือน ที่ต้องพูดแบบนี้นะครับผมไม่อาจทราบได้ครับว่าการให้เบี้ยประชุมต่อครั้งนั้นเป็นจำนวนเท่าใดเพราะเป็นระเบียบภายในของท่านที่ต้องออกมาในภายหลังแต่เมื่อเทียบจากกรณีของศาลที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาที่เคยให้มีการเบี้ยประชุมก่อนหน้านี้เมื่อเทียบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อเทียบกับการใช้งบประมาณแผ่นดินซึ่งปัจจุบันเราเองก็มีกรณีข้อจำกัดของรายรับที่น้อยกว่ารายจ่ายที่ตั้งเป็นงบประมาณต่างๆเบี้ยประชุมของตุลาการศาลปกครองสูงสุดอาจจะไม่เยอะครับ แต่ว่าผมคิดว่าในสถานการณ์ดังกล่าวที่พี่น้องประชาชนจับตาการทำหน้าที่ทั้งส่วนสามส่วนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการก็แล้วแต่ในกรณีที่เราจะเขียนให้ชัดเจนว่าเบี้ยประชุมที่เป็นค่าตอบแทนเพิ่มเติมพิเศษนี้ควรจะถูกกำหนดโดยจำนวนครั้งในการประชุมซึ่งแน่นอนครับว่าการกำหนดจำนวนครั้งที่ผมขออนุญาตตั้งข้อสงวนว่าไม่เกินไปกว่าการเข้าร่วมประชุมสองครั้งต่อเดือนนั้นน่าจะสมเหตุสมผลและตอบสนองต่อ คำถามของพี่น้องประชาชนที่จับตาดูอยู่ได้ครับด้วยเหตุผลทั้งสามประการข้างต้นครับผมขออนุญาตยืนยันสงวนความเห็นได้ดังที่ได้นำเรียนต่อที่ประชุมแห่งนี้ครับขอบพระคุณครับ